เลิกงานแล้วค่ะวันนี้นะคะ หลังเลิกงานก็จะไปทำบาร์บีคิวกับพ่อแม่แซมนะ วันนี้นะคะทำกินกันที่บ้านก็จะแต่งตัวชิลๆหน่อย แล้วก็ช่วงนี้นะควีนแลนด์เริ่มอากาศหนาวแล้วนะคะทุกคน แต่สำหรับแฟนใหม่หรือว่าพ่อแม่เขานะคะ ไม่ค่อยหนาว แต่ว่าฉันเนี่ยคือหนาวตลอดนะ ก็เลยต้องใส่ jumper เอานะ ก็เราจะกินข้าวด้วยกันอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนแล้วก็พ่อกับแม่นางน่ารักมากนะ ก็คือไม่ได้ expect ให้เราทำอะไรเลยนะทุกคนเราก็มี offer บ้างนะคะ แต่ไม่ได้ทำกับข้าวให้นะคะ อย่างเช่นเก็บจานอะไรแบบนี้แต่ว่าแฟนก็จะช่วยตลอดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับไหมนะคบกับแฟนมา ห้า ปีนะคะไหมจำได้ว่าทำกับข้าวให้ที่บ้านแฟนประมาณ สอง ครั้ง แล้วก็ สอง ครั้งนี้ก็คือไหมทำอ่ามัสมั่นกับแกงเขียวหวานนะคะเพราะว่าอยากให้เขาลองกินดู แต่ว่าทุกครั้งที่ไหมทำนะ แฟนจะช่วยหั่นผักอะไรทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนก็คือเราจะช่วยช่วยกันนะเพราะไหมไม่ได้เป็นสายแบบว่าทำกับข้าวอ่ะทุกคนเราเป็นฝ่ายชอบทำงาน แล้วเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะคะ เราก็เป็นตัวเรานี่แหละ แล้วก็เหมือนความโชคดีของเราก็คือที่บ้านแฟนนะคะเขาก็ไม่ได้ expect ให้เราแบบว่าหุยต้องทำกับข้าวเก่ง หรือว่าต้องช่วยนู่นช่วยนี่นะคะเขาแบบเกรงใจเรามากเลยทุกคน หลังจากกินดินเนอร์เสร็จนะคะ ทุกคนก็มาสก์หน้าเลยค่ะ ก็เตรียมตัวนอนนะ คือวันนี้รู้สึกเพลียมากก็เลยมาสก์หน้าแล้วก็ถ้าตื่นรู้สึกตัวตอนไหนก็เอาออกตอนนั้นเลยนะคะ ก็ไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนไปแล้ว